โอเคนะครับอ่านักเรียนหน้าถัดมาครับผมจะพูดถึงศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์ระยะพักนะครับเราเรียนไปแบบ intro แบบปูพื้นฐานไปแบบแน่นมากนะฮะในเรื่องของ อาร์ เอ็ม พี ว่าเอ๊ะมันมาจากอะไรกันนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาดูวิดีโอนิดนึงนะฮะมาเพิ่มความเข้าใจนะครับผมว่า resting membrane อ่า resting membrane potential หรือศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์ระยะพักที่เป็นลบเจ็ดสิบเนี่ยมันมาได้อย่างไรนะครับผมโอเคไหมอ่าถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับลูกนะครับไปนะฮะ อ่ะเขาบอกว่านะครับเซลล์ประสาทเนี่ยนะครับจะถูกกั้นด้วยเยื่อหุ้มเซลล์ถูกปะแล้วมีการกระจายของไอออนต่างๆเนี่ยไม่สม่ำเสมอลูกนะครับอ่ะลองดูนิดนึง อ่ะหนูเห็นไหมนะครับว่าภายในเซลล์เนี่ย K เนี่ยโพแทสเซียมเนี่ยมี สี่ร้อย มิลลิโมลาร์ ถ้าเปรียบเทียบกับข้างนอกครับ ยี่สิบ มิลลิโมลาร์เห็นไหม เพราะฉะนั้นในข้างในเนี่ยจะเป็น K น้องจำว่า K ถูกเก็บไว้ในเซลล์ K ต้องเก็บไว้ในเซลล์ส่วน Na ต้องไปอยู่ข้างนอก K เก็บ Na ต้องอยู่ข้างนอกนะครับโซเดียมหรือ Na บวกเนี่ยนะฮะจะอยู่ภายนอกเซลล์มากกว่าภายในเห็นปะ ดูความต่าง โอเคนะส่วนคลอไรด์เนี่ยนะมันเข้าออกได้อย่างสะดวกอยู่แล้วแต่ภายในเซลล์นั้นครับหนูเชื่อไหมว่าภายในเซลล์เนี่ยยังมีชาร์จโปรตีนมี fixed anion นะครับมีโมเลกุลอื่นๆไม่ว่าจะเป็นโปรตีนนะครับ ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งโปรตีน ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ อะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นพวกที่มีประจุลบแล้วขอบด้านในก็คือฟอสฟาติดิลซีรีนน่ะนะฟอสฟาติดิลซีรีนก็คือขอบด้านในของฟอสโฟลิปิดของเราเนาะที่ติดกับไซโตซอลมันเป็นหัวที่เป็นขั้วลบ มันก็เลยเหนี่ยวนำให้ภายในเซลล์เนี่ยเป็นขั้วลบมากยิ่งขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกระบวนการกันว่าเขาทำกันยังไงนะครับผมอ่ะดูดูภาพนิดนึงนะฮะ นี่คือการกระจายตัวของแต่ละไอออนครูพูดไปแล้วเนาะ K โซเดียมโอเคนะครับโพแทสเซียมกับโซเดียมนอกโซในโพ โอเคนะครับนอกโซในโพ โอเคนะ นะครับอันนี้ก็เป็นชาร์จโปรตีนที่เขาอธิบายไว้เนาะ นะครับผมทีนี้ตรงบริเวณฟอสโฟลิปิดหรือพลาสมาเมมเบรนของเซลล์ประสาทเนี่ยนะครับมันจะมีชั้นตรงนี้เราเรียกว่า hydrophobic ส่วนชั้นนอกเราเรียกว่า hydrophilic นะชอบน้ำเนาะแล้วก็มีขั้วนะเพราะฉะนั้นประจุหรือไอออนต่างๆเนี่ยมันผ่านสะดวกไม่ได้ครับ ช่องทางที่จะทำให้ไอออนมันผ่านได้จะต้องเป็นโปรตีนลำเลียงฮะเนาะอย่างเช่นช่องลำเลียงโพแทสเซียมก็จะเป็นโพแทสเซียม channel ช่องลำ ช่องลำเลียงโซเดียมก็จะเป็นโซเดียม channel โอเคป่ะ โอเคนะอย่างเงี้ยช่องลำเลียง K นะโพแทสเซียมไอออน นะครับผมอย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับผมแล้วหนูรู้ไหมว่า นะครับการลำเลียงของนะเซลล์ประสาทเนี่ยนะฮะไอออนต่างๆเนี่ยมันถูกลำเลียงฮะหนูจะเห็นว่าช่องที่จะเปิดอยู่บ่อยๆก็จะเป็นช่อง K นะนะครับช่องโพแทสเซียม channel นะครับผม โอเคนะเขาค้นพบว่าช่องโพแทสเซียม channel เนี่ยจะเปิดเยอะที่สุดแล้วช่องโซเดียมเนี่ยจะค่อนข้างที่จะมีน้อยแล้วก็ไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่นะครับผมโอเคนะทั้งๆที่มันเป็น leak gate ก็ตามนะครับแต่ว่าช่องที่ยอมให้ไอออนไหลได้สะดวกที่สุดคือช่องโพแทสเซียมเพราะฉะนั้นเราจะศึกษาแค่โพแทสเซียม อ่ะดูภาพนี้ นี่หนึ่ง เห็นนะ ฝั่งที่อยู่ในเซลล์หรือ intracellular หนูเห็นไหมลูกฝั่งที่เป็น intracellular ตรงนี้นะครับหนูจะเห็นว่าความเข้มข้นของโพแทสเซียมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ นะความเข้มข้นเยอะใช่ปะฝั่งนี้ความเข้มข้นโพแทสเซียมเป็นไงครับน้อยกว่า นะครับมันจึงเกิดแรงขับเคลื่อนทางการแพร่ก็คือเป็น diffusion force หรือแรงทางเคมี นะครับเพราะว่าความเข้มข้นเนี่ยมันจะแพร่จากความเข้มข้นมากไปยังความเข้มข้นน้อย K ก็จะมี diffusion force หรือ chemical force เนี่ยดันให้ ไอออนโพแทสเซียมเนี่ยแพร่จากในเซลล์ออกไปข้างนอกคือแพร่ออก ก็เลยให้นักเรียนจำว่าแพร่ออกเนี่ยคือแรงทางเคมีโอเคนะครับอ่ะต่อไปต่อ เนี่ยเห็นไหมพอแพร่ออกปุ๊บ แพร่ออกแพร่ออกนะครับผมอ่ะแพร่ออกได้ยัง นี่อันตอนนี้ในเซลล์มันเป็นลบอยู่นะฮะในเซลล์มันเป็นลบอยู่นะลูกนะครับเกิด diffusion force ต่อไปฮะพอในเซลล์เป็นลบอย่างที่ครูบอกไง พอมันแพร่ออกคือเราเสียบวกถูกปะ ทั้งทั้งที่ในเซลล์มันเป็นลบอยู่แล้วแต่เราอะเสีย K ออกไปถูกปะเราเสียโพแทสเซียมออกไปเนี่ยนะครับอารมณ์เหมือนเราเป็นลบอยู่แล้วแล้วเราเสียบวกออกไปอีกตัวเราก็จะยิ่งเป็นลบถูกปะพอตัวเราเป็นลบมากๆเนี่ยนะครับเซลล์จะมีการดึงเอา K หรือโพแทสเซียมเนี่ยกลับมาด้วยแรงทางไฟฟ้าเว้ย แรงทางไฟฟ้าก็จะมากขึ้นตามเวลา diffusion force หรือแรงทางเคมีก็จะน้อยลงเพราะว่าอะไรครับมันแพร่ออกไปจนเกิดเข้าสู่สมดุลแล้วอะนะครับมาจนถึงจุดที่แรงทางเคมีกับแรงทางไฟฟ้าเนี่ยมีค่าเท่ากัน นะแรงทางเคมีกับแรงทางไฟฟ้ามีค่าเท่ากัน นะครับไอ้ค่าเท่ากันอย่างเงี้ยเราเรียกว่าสมดุลไฟฟ้าเคมีจะมีค่าใกล้เคียงกับลบเก้าสิบมิลลิโวลต์ที่ครูสอนไปโอเคนะก็คือเป็นค่าสมดุลของ K นั่นเองแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยฮะ เซลล์ระยะพักไม่ได้อยู่ที่ลบเก้าสิบนะลูกเนาะ โอเคปะจะอยู่ที่ประมาณลบเจ็ดสิบกว่าๆโอเคปะนะครับเนี่ยไอจุดที่แรงทางเคมีคือแพร่ออกกับจุดแรงทางไฟฟ้าคือแพร่เข้าตรงนี้ อันเนี้ย จะเป็นอะไรครับ เออจุดสมดุลของ K ครับทีนี้เขาใช้ไมโครอิเล็กโทรดเนี่ยนะฮะจิ้มลงไป อ่าวัดกับข้างนอกเนาะแล้วก็จิ้มลงไปที่บริเวณของแอ็กซอนนะฮะเนาะเพื่อดูศักย์ไฟฟ้าหรือการเปลี่ยนแปลงของศักย์ไฟฟ้าครับ นะ สีแดงนี่คืออะไร เส้นสีแดงคืออะไรศูนย์เนี่ยคืออะไร ไฟฟ้าข้างนอก ปรากฏว่าเห็นไหมเขาจิ้มกับแอ็กซอน ศักย์มันอยู่ที่เท่าไหร่ ลบหกสิบประมาณนั้นนะฮะ นะแต่ในหลักสูตรของเราเป็นลบเจ็ดสิบเนาะนะครับแต่นี่จิ้มไปลบหกสิบก็ก็แล้วแต่นะครับค่า อาร์ เอ็ม พี ก็ไม่ได้เท่ากันทุกเซลล์นะก็ประมาณเนี้ยหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบว่ากันไปโอเคป่ะเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้นะลูกนะนะครับผมอันนี้แหละคือค่า อาร์ เอ็ม พี มาจากพวกนี้แหละนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลคเชอร์ของเรานิดนึงนะครับผม มา นี่คือเลคเชอร์ของเราในวันนี้นะครับ อี พี นี้นะฮะหรือ part นี้นะฮะจะพูดถึง ศักย์ไฟฟ้าระยะพักของเซลล์ประสาท resting membrane potential นะครับแน่นอนครับลูกหนูจำมาหนูเรียนผ่านการจำเว้ยและหนูก็จำได้ว่า อาร์ เอ็ม พี ของเซลล์ประสาทคือลบเจ็ดสิบ แต่ทีนี้นะครับครูได้ปูพื้นฐานไปแล้วแน่นอนว่านักเรียนจะจำได้แน่นอนวันนี้ครูจะมาสรุปอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะลูกเนาะนะครับดูการหลักการกันดีกว่านะครับทีนี้ทำไมเซลล์ประสาทข้างในเซลล์ถึงเป็นลบล่ะ ทำไมตอนที่เซลล์ยังไม่ถูกกระตุ้นหรืออยู่ในระยะพักเนี่ยทำไมมันถึงเป็นลบล่ะ การเป็นลบหมายความว่าศักย์ไฟฟ้าภายในเซลล์มันต่ำกว่าข้างนอกครับลูกโอเคนะครับการเป็นลบคือศักย์ไฟฟ้ามันต่ำกว่าโอเคนะครับแล้วเราก็มีลบเยอะโอเคไหมทีนี้ครับฟังนะ ศักย์ไฟฟ้าเยื่อหุ้มเซลล์ในขณะที่ไม่ถูกกระตุ้นเนี่ยเราเรียกว่าระยะพักครับเราเรียกว่าเซลล์ประสาทอยู่ในระยะ resting state หรืออยู่ในระยะ polarization เขียนไปด้วยนะ resting หรือเรียกว่า polarization polarization แปลว่าอยู่ในระยะที่เป็นขั้วปกติ นะ polarization คือขั้ว ลบ ปกติ ของเซลล์ polar ก็คือขั้วขั้วลบปกติของเซลล์อันนี้คือ polarization ก็คือ resting state นั่นเอง โอเคไหมทีนี้หลักการการเกิด อาร์ เอ็ม พี เนี่ยมันเกิดจากการกระจายตัวของไอออนที่ไม่เท่ากันครับลูกนะครับการกระจายตัวของไอออนไม่เท่ากันเกิดขึ้นจากกระบวนการโซเดียมโพแทสเซียมปั๊ม อีกกระบวนการนี้เป็นกระบวนการหลักเลยที่เป็นจุดเริ่มต้นให้ อาร์ เอ็ม พี เกิดขึ้นจุดเริ่มต้นของ อาร์ เอ็ม พี เกิดจากโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มตัวนี้เลยลูก อันนี้คือ จุดเริ่ม ต้น ของ อาร์ เอ็ม พี โอเคไหมหนูร้องกรี๊ดเลยนะครับโซเดียมกับ K เนี่ยนะครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิด อาร์ เอ็ม พี เพราะโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มจะปั๊มโซเดียมออกสามโพแทสเซียมเข้าสองจำได้ไหมอัตราส่วนสามต่อสองออกสามโพแทสเซียมเข้าสอง นะครับดูนะบวกออกไปสามเอาบวกเข้ามาสอง บวกออกไปสาม เอาบวกเข้ามาสองแสดงว่าสรุปแล้วสุดที่แล้วประจุบวกเราเสียออกไปตัวหนึ่งตลอดแต่ละรอบในการปั๊มฮะ แต่ละรอบในการปั๊มเราจะเสียบวกออกไปหนึ่งตัวเสมอเพราะว่าอะไรครับมันไม่ได้ปั๊มมาในอัตราส่วนเดียวกันนะฮะ มันปั๊มโซเดียมออกไปสามโซเดียมคือประจุบวกออกไปสามแล้วมันปั๊มบวกที่เป็นโพแทสเซียมเข้ามาสองพอหักลบปุ๊บกลายเป็นเสียบวกออกไปหนึ่ง โอเคนะเพราะบวกออกไปสามไงเอาบวกเข้ามาสองแสดงว่าเสียบวกออกไปออกไปหนึ่งเพราะฉะนั้นโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มแต่ละรอบจะทำให้เราเสียสุทธิประจุบวกครับ นะแต่ละรอบที่เกิดนะฮะ นะเสมือนนะฮะเสมือนว่าเราเสียไอออนบวกครับ ว่าเราเสีย ไป ไอออนบวกไป ไปหนึ่งไอออน ตลอดแต่ละรอบที่โซเดียมโพแทสเซียมปั๊มมันเกิด นะครับแน่นอนครับการเสียบวกออกไปทีละหนึ่งเนี่ยมันก็จะเหนี่ยวนำให้เซลล์เนี่ยเป็นเป็นลบอยู่แล้วแล้วก็คงที่ด้วยเพราะว่าโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มมันเป็นการ recharge และกระบวนการต่างๆก็จะเกิดขึ้นตามลำดับแล้วก็ recharge ใหม่ด้วยโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มเป็นการ recharge ฮะ อารมณ์เหมือนหนูแบบเล่นโทรศัพท์จนแบตหมดหนูก็ไปชาร์จแบตจนเต็มเหมือนเดิมอย่างเงี้ยก็ใช้กระบวนการโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มเป็นเหมือนการ recharge ครับ recharge คือทำให้ขั้วกลับมาเหมือนเดิม recharge เหมือนถ่านอ่าถ่านไมโครโฟนอย่างเงี้ยก็จะมีที่ชาร์จถ่านจริงปะจะต้องเป็นถ่านที่ชาร์จได้นะฮะ โอเคไหมนะครับการกระจายของไอออนที่ไม่ไม่เหมือนกันเนี่ยมันเกิดจากโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะนะครับโดยการปั๊มโซเดียมให้ไปกองอยู่ข้างนอกนานอกครับแต่ K ต้องถูกเก็บไว้ข้างใน K King ต้องอยู่ในเซลล์ นะครับผมแล้วเขาค้นพบว่า K กับภายนอกเนี่ย K ในกับนอกเนี่ยมันต่างกันสามสิบเท่า K ในกับ K นอกมันต่างกันสามสิบเท่ามันจึงเกิดแรงทางเคมีเนี่ยนะครับแพร่เนี่ยสูงมากเพราะว่ามันต่างกันมากอย่างกับฟ้ากับอย่างกับฟ้ากับเหวอะ ฟ้ากับเหวคือมันต่างกันมาก นะฮะมันจึงเกิดแรงแบบดึงอะแรงมากนะเพราะฉะนั้นแรงดึงแรงแบบแรงทางเคมีจะรุนแรงอีนี้จะแพร่เร็วครับ แพร่เร็วฮะ แต่โซเดียมจะค่อนข้างที่จะแพร่ช้าครับแพร่ช้ากว่าเพราะอะไรความต่างมันไม่ค่อยต่าง มันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่มันแพร่ช้าแล้วก็ช่องลำเลียงโซเดียมมันมีน้อยนะ นะ ช่องลำลำเลียงโซเดียมที่เป็น leakage เป็น leakage ก็คือที่เปิดตลอดอ่ะ มันน้อย ช่องโซเดียมส่วนใหญ่จะเป็น voltage voltage ก็คือรอถูกกระตุ้น แต่ leakage เนี่ยเปิดน้อยมาก ทั้งๆที่ leak นะแต่มันก็แพร่น้อยฮะ เพราะมันต่างกันน้อยมันก็เลยแพร่ช้าแล้วก็ช่องมันมีน้อยด้วย นะแต่โพแทสเซียมเนี่ยมันแพร่เร็วดังนั้นเนี่ย อาร์ เอ็ม พี เนี่ยแทบจะไม่คิดเลยนะ อาร์ เอ็ม พี นี่แทบจะไม่แตะเลย นะ อาร์ เอ็ม พี ลูกเขียนไหม แทบไม่แตะอะไรครับ แทบไม่แตะโซเดียมเพราะโซเดียมมีเอ่อมีการลำเลียงผ่านเข้าออกเซลล์เนี่ยได้น้อยนักเรียนเนาะแทบจะไม่แตะเนาะ โซเดียมจะไปมีผลอีกทีหนึ่งใน action potential แต่ อาร์ เอ็ม พี เนี่ยโซเดียมไม่เกี่ยวนะฮะโอเคป่ะอ่ะต่อไปครับในเซลล์เป็นขั้วลบลบจากอะไรลบจาก fixed anion แล้วที่สำคัญคือมี K รั่วออกไป K คือบวกเนาะการเสียบวกนั่นเองครับการเสียบวกคือทำให้เซลล์เป็นลบครับการเสียบวกครับแน่นอนครับลบเซลล์ เป็นลบครับ การเสียบวกเซลล์ก็เป็นลบข้างนอกเซลล์จะได้รับขั้วบวกเยอะกว่าก็จะกลายเป็นขั้วบวก นะครับผมโอเคนะทีนี้ ค่า อาร์ เอ็ม พี ของเซลล์ประสาทอยู่ที่เท่าไหร่นะ ลบเจ็ดสิบมิลลิโวลต์จ้ะ ไอ้ลบเจ็ดสิบมิลลิโวลต์เนี่ยเป็นค่ามาตรฐานของเซลล์ต่างๆเนี่ยจะมี อาร์ เอ็ม พี ไม่เหมือนกันนะแต่เซลล์ประสาทเนี่ยประมาณลบเจ็ดสิบนะฮะซึ่งลบเจ็ดสิบเกิดจากอะไรมันเกิดจากการที่ K เนี่ยมันรั่วออกไปมากกว่าครับ พอมันรั่วออกไปด้วยแรงทางเคมีใช่ไหมมันก็จะถูกดึงรั้งให้กลับเข้ามาด้วยแรงทางไฟฟ้าจุดที่แรงทางเคมีกับแรงทางไฟฟ้าเท่ากันเราเรียกว่าจุด อี เค จุด equilibrium นะฮะเห็นไหมเป็นลบ ด้วยแรงทางเคมีกับแรงทางไฟฟ้านะครับผมโอเคนะเนี่ยรั่วออกไปจนทำให้เซลล์เป็นลบ โอเคป่ะ นะครับผมเดี๋ยวค่อยค่อยว่าเนาะนะครับผมคือ จนถึง จุด ที่เกิด เกิดอะไรครับเกิด equilibrium ของโพแทสเซียมก็คือลบเก้าสิบจะทำให้ membrane potential ณขณะนั้นนะครับเข้าใกล้ลบเก้าสิบก็คือลบแปดสิบกว่า พอเป็นลบแปดสิบกว่าก็คือหยุดพิจารณา K ละจะพิจารณาไอออนอื่นไง คลอไรด์ที่ไหลออกเห็นไหมคลอไรด์ที่ไหลออกเป็นไงครับ เสียลบออกไป พอเสียลบออกไปก็จะเป็นลบน้อยลงหรือโซเดียมบางโมเลกุลที่ไหลเข้ามาเติมเต็มแคลเซียมไหลเข้ามาเติมเต็มคือโปะบวก เพราะฉะนั้นมันจะไม่อยู่ที่ลบเก้าสิบครับมันจะไปอยู่ที่ลบเจ็ดสิบกว่าแปดสิบอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้ membrane potential ของเราเนี่ยนะสุทธิแล้วนะ คงที่อยู่ที่ลบเจ็ดสิบแล้วมีโซเดียมโพแทสเซียมปั๊ม recharge อยู่ตลอดโอเคนะครับด้วยกระบวนการ active transport อันนี้คือกระบวนการระยะพักของนะครับของเซลล์ประสาทก็คือค่า อาร์ เอ็ม พี นั่นเองทีนี้ อาร์ เอ็ม พี เนี่ยมันออกข้อสอบครับคือน้องครับฟังดีๆนะย้ำเลยนะสิ่งที่หนูต้องรู้เกี่ยวกับ อาร์ เอ็ม พี ครับหนึ่งทั้งเซลล์ประสาทอะไม่ว่าจะส่วนไหนก็ตามถ้ามันเป็นเซลล์เดียวกันนะ หนึ่ง neuron ลูก neuron ทั้งเซลล์ น้องจำไว้นะครับ neuron ทั้งเซลล์ มี อาร์ เอ็ม พี เท่ากันหมด ถ้าลบเจ็ดสิบต้องลบเจ็ดสิบเหมือนกันหมดครับ เราจะว่า neuron ทั้งเซลล์ถ้าเป็นเซลล์เดียวกันนะไม่ว่ามึงจะแตกแขนงกี่แขนงก็ตามถ้าเป็นเซลล์เดียวกันเนี่ยค่า อาร์ เอ็ม พี จะเท่ากันที่ลบเจ็ดสิบ ครูจึงเขียนเป็นเส้นสีแดงตรงกลางแบบนี้ชึบ นี่คือลบเจ็ดสิบ สมมติว่าเป็นกราฟ นะเป็นกราฟที่วัดมิลลิโวลต์วัดศักย์ไฟฟ้ามันจะคงที่นิ่งอยู่ที่ลบเจ็ดสิบเพราะมีกระบวนการโซเดียมโพแทสเซียม เหนี่ยวรั้งไว้อยู่ นะ recharge อยู่ตลอดเพราะฉะนั้นค่า membrane potential ที่อยู่ในระยะพักเนี่ย อาร์ เอ็ม พี เนี่ยจะคงที่ฮะแล้วก็เท่ากันตลอดทั้งเซลล์เลย โอเคนะอันนี้คือสิ่งที่หนูต้องรู้ข้อที่หนึ่งนะฮะ ข้อที่สองครับ อาร์ เอ็ม พี มีปัจจัยหลักมาจากใครครับลบเจ็ดสิบ มาจากโพแทสเซียมครับ อันนี้ต้องรู้นะฮะจากโพแทสเซียมครับเพราะฉะนั้นโพแทสเซียมจะมีผลครับผม ถ้าปริมาณโพแทสเซียมในเซลล์เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมันจะเริ่มเกิด อาร์ เอ็ม พี ที่สมดุลใหม่ นะดูนะ สมมุตินะลูกนะ อันนี้คือสมดุลเดิมอยู่ที่ลบเจ็ดสิบมิลลิโวลต์ อันนี้คือ อาร์ เอ็ม พี เดิมนะฮะ อาร์ เอ็ม พี ปกติอยู่ที่ลบเจ็ดสิบมิลลิโวลต์แต่ถ้าเมื่อไหร่มันเกิดการเปลี่ยนสมดุลใหม่ชืบ แล้วค่า อาร์ เอ็ม พี สูงขึ้น มันจะเป็นแบบนี้ครับ นะ อันนี้คือ อาร์ เอ็ม พี ใหม่ซึ่งสูงขึ้น สมมติลบยี่ไม่ใช่ลบยี่สิบลบเท่าไหร่ดีลบห้าสิบนี้ดีกว่า อาร์ เอ็ม พี ใหม่ ไม่เอาลบลบหกสิบ มิลลิโวลต์ อันนี้คือ อาร์ เอ็ม พี ชุดใหม่เกิดจากอะไร น้องก็คิดภาพดูนะลูกลบเจ็ดสิบก็คือลบเจ็ดสิบคำว่าลบหกสิบก็คือลบมันหายไป ลบมันหายไปลบมันน้อยลงแสดงว่ามันมีบวกมากขึ้นจริงปะ จริงปะ ก็คือมีบวกเยอะอะ มีบวกมากอะการที่จะทำให้ อาร์ เอ็ม พี เพิ่มขนาดนี้แสดงว่าอ๋อแสดงว่า K ในเซลล์ต้อง เป็นไงครับค้างภายในเซลล์เยอะ คือ K ไม่ค่อยออกเว้ย คือ K ไม่ค่อยออกหมายความว่าไงครับ หมายความว่าดูนะ K ไม่ค่อยออกเพราะอะไรครับ K ไม่ค่อยออกเซลล์เพราะเพราะ K มัน น้อยลงครับ น้อยลงจากระดับระดับปกติ อ้าว น้อยลงกว่าระดับปกติเราต้องเสียบวกไม่ใช่เหรอครับ น้องครับฟังอย่างนี้นะ คือการเป็นลบเจ็ดสิบคือตอนแรกอะ K มันมากกว่าข้างในข้างในมันมากกว่าข้างนอกอยู่แล้วมันก็จะรั่วออกไปเร็วพอรั่วออกไปเร็วมันก็จะไปอยู่ที่ลบเจ็ดสิบถูกปะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ K เริ่มต้นน่ะมันมีน้อยกว่าปกติมันก็จะรั่วออกไปช้าพอรั่วออกไปช้ามันก็จะมี K เนี่ยค้างไว้ในเซลล์เยอะเข้าใจความหมายเนาะ นะครับก็จะทำให้ค่า อาร์ เอ็ม พี เนี่ยมันสูงขึ้น นะ K ในเซลล์มันน้อยลงก็จะทำให้ไม่ค่อยออกจากเซลล์คือออกได้ช้านั่นเองพอออกช้าก็ K ค้างครับ K ค้างภายในเซลล์ K ค้างมากครับ ไม่ค่อยออกครับก็เลยทำให้ค่า อาร์ เอ็ม พี สูงขึ้นแต่เปรียบเทียบกับอีกกรณีหนึ่งครับคือ อาร์ เอ็ม พี ต่ำลง อยู่ที่ลบเก้าสิบมิลลิโวลต์ อาร์ เอ็ม พี จะต่ำลงก็ต่อเมื่อ K ในเซลล์มันเยอะมหาศาลมากมันก็จะรั่วออกไปเร็วฮะพอรั่วออกไปเร็วก็จะเสียบวกออกไปเร็วนะครับผมอันนี้เกิดจาก K เริ่มต้นน่ะมีมาก มีมากจนล้นครับ มีมากล้นก็จะรั่วเร็วครับ พอรั่วเร็วก็เสียบวกมากครับ โอเคนะพอรั่วเร็วก็จะเสียบวกออกไปมากพอเสียบวกออกไปมากปุ๊บเสียบวกเสียบวกเสียบวก โอเคนะเสียบวกมากก็จะทำให้ อาร์ เอ็ม พี ต่ำลงเพราะฉะนั้นค่า อาร์ เอ็ม พี มาจากปัจจัยหลักก็คือ K ครับผม จะเป็น K ข้างนอก K ข้างในก็ได้หนูต้องวิเคราะห์ให้เป็นนะเดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างในการวิเคราะห์นะครับหนูต้องวิเคราะห์ให้ได้นะเว้ยถ้าวิเคราะห์ไม่ได้เนี่ยจบเลยนะครับผมอันนี้คือค่า อาร์ เอ็ม พี ปัจจัยหลักก็คือ K โอเคไหม นะครับจบนี่คือ อาร์ เอ็ม พี สรุปตรงนี้ สรุปน้องดูนะ K แพร่ตามความเข้มข้นรั่วออกจากเซลล์ก่อนผ่าน โพแทสเซียม leakage channel พอผ่าน โพแทสเซียม leakage channel ทำไงครับ เออทำให้เซลล์เป็นลบพอทำให้เซลล์เป็นลบเพราะเสียบวกออกไปไงตอนแรกอะเสียบวกออกไปปุ๊บเซลล์เป็นลบพอเซลล์เป็นลบปุ๊บมันก็ ดึง K กลับมา เห็นไหม membrane potential ที่เป็นลบเนี่ยเพราะเกิดจาก K ไหลออกจากเซลล์เท่ากับไหลเข้าเซลล์แต่ณจุดนี้ความต่างความเข้มข้นมีอิทธิพลมากกว่าความต่างของไฟฟ้าจึงทำให้ K ไหลออกมากกว่าทำให้ เอ็ม พี ในเซลล์มีค่ามาจาก K เป็นหลัก โอเคนะครับประมาณเนี้ย เดี๋ยวมันก็ recharge แบบคงสภาพนะให้ อาร์ เอ็ม พี อยู่ที่ลบเจ็ดสิบ โอเคนะครับนี่แหละครับคือหลักการศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์ระยะพักเนาะข้อสอบก็ออกประเด็นประเด็น อาร์ เอ็ม พี ด้วยนะครับข้อสอบออกว่าถ้าเราปรับสารละลายให้ข้างนอกเนี่ยมีโซเดียม ลดลงมีผลต่อ อาร์ เอ็ม พี ไหม ไม่มีนะโซเดียมจะมีผลอีกทีหนึ่งในการเกิด Action potential นะครับเนาะ อาร์ เอ็ม พี ไม่เกี่ยวนะฮะโอเคป่ะ อ่ะ พอรู้อย่างนี้แล้วนะครับทั้งหมดทั้งมวลครับหนูไปที่หน้ายี่สิบเอ็ดครับหน้ายี่สิบเอ็ดหน้ายี่สิบเอ็ด มันจะมีที่ว่างอยู่นิดนึงให้หนูมาจดเพิ่มครับเพิ่มเติมความรู้ครับ เพิ่มเติมนะคือเกี่ยวกับ อาร์ เอ็ม พี ดูดีๆนะเมื่อกี้ครูบอกว่า K ในเซลล์น้อยลงกับเพิ่มขึ้นถูกปะ แต่ทีเนี้ยข้อสอบเนี่ยสามารถสับขาหลอกได้เพราะว่าอะไรเพราะการตรวจสภาพร่างกายเราตรวจที่เลือดกับของเหลวที่ล้อมรอบเซลล์ถูกปะเราไม่ได้ตรวจน้ำในเซลล์ถูกไหมแสดงว่าไอออนภายในเซลล์เนี่ยเขาไม่ได้โฟกัสครับในทางการแพทย์ทีนี้เขาจะโฟกัส นะโพแทสเซียม ที่อยู่ใน อี ซี เอฟ ครับ ก็คือของเหลวนอกเซลล์นั่นเอง นะครับเขาจะตั้งเงื่อนไขข้อที่หนึ่งครับเงื่อนไขข้อที่หนึ่งครับถ้า อี ซี เอฟ ก็คือของเหลวข้างนอกนะก็คือของเหลวนอกเซลล์นะลูกอ่ะครูต้องเขียนไว้เพื่อย้ำเตือนนักเรียนนะ ถ้านอกเซลล์ มีโพแทสเซียมในระดับปกติเนี่ยลดลง ถ้านอกเซลล์มี K ลดลงดูนะ สมมติระดับปกติคืออย่างนี้ อันนี้คือใน ดูมือครูที่หัวครูเนี่ยคือใน ตรงเนี้ยตรงเนี้ยคือนอกอันนี้คือปกตินะแต่ตอนเนี้ยเงื่อนไขข้อที่หนึ่งคือ นอกอะลดลง หนูเห็นอะไรไหมลูกหนูเห็นว่าความต่างของมันจะต่างกันมากขึ้นพอต่างกันมากขึ้นไอเคที่อยู่ข้างนอกลดลงตรงเนี้ย เนี่ยจากปกติมันเป็นอย่างนี้ใช่ปะ ดูนะดูนะ ปกติมันเป็นอย่างนี้นะ สมมุตินะ สมมุติ K ในนี้มี ร้อยใช่ปะ K ข้างนอกมีเท่าไหร่ ยี่สิบสมมติสมมติเฉยๆ โอเคนะสมมุตินะร้อยกับยี่สิบมันต่างกันถูกปะเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดการไหล ออกไปประมาณหนึ่งด้วยความเร็วประมาณหนึ่ง แต่ถ้าเมื่อไหร่เงื่อนไขใหม่ K ข้างนอกมันน้อยลง K ข้างในร้อยเหมือนเดิมสมมุติสมมุติร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมแต่ K ข้างนอกเหลือแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันต่างกันตั้งเก้าสิบเก้า นะครับอัตราการแพร่ออกมันก็จะเป็นไงครับ มากกว่าเดิมครับ เพราะฉะนั้นถ้าข้างนอก K ลดลงเราเรียกว่ากระบเราเรียกว่าภาวะไฮโป นะครับคา ลีเมีย Hypokalemia ก็คือมีโพแทสเซียมน้อยลงข้างนอกครับเราเรียก hypo hypo คือลดลงคือ อี ซี เอฟ เนี่ยมี K ลดลง hypokalemia นะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้น K ที่ลดลงข้างนอกตรงเนี้ยมันก็เลยไปเหนี่ยวนำให้มีแรงทางเคมีผลัก K ออกเนี่ย เห็นไหมผลัก K ออกเนี่ย นะครับผลัก K ออกเนี่ยค่อนข้างที่จะมากกว่า นะครับถ้าข้างนอกมีน้อยลงจึงทำให้ K ใน แพร่ ออก มากขึ้น พอ K ในแพร่ออกมากขึ้นก็จะทำให้เซลล์เสียบวกมากขึ้น พอเสียบวกมากขึ้นเกิดสมดุลใหม่ครับ นะครับ เกิด อาร์ เอ็ม พี ที่ลดลงครับ เสียบวกอ่ะ อาร์ เอ็ม พี ก็จะติดลบก็จะประมาณลบเก้าสิบมิลลิโวลต์อ่ะอะไรเงี้ย นะสิ่งที่มีผลต่อ อาร์ เอ็ม พี คือ K นะฮะโซเดียมไม่มีผลครับ โอเคไหมอันนี้คิดภาพออกไหมตะกี้ครูพูดถึงในเซลล์ถูกปะแต่ตอนนี้ครูพูดถึง อี ซี เอฟ คือนอกเซลล์นะถ้านอกเซลล์ K ลดลง K ลดลงก็คือ จากต่างกันแปดสิบกลายเป็นต่างกันเก้าสิบเก้า นะอัตราการแพร่ออกมันก็จะเร็วขึ้นพอ K ในเซลล์เนี่ยแพร่ออกมากขึ้นเซลล์เสียบวกมากขึ้นก็จะติดลบมากขึ้น อาร์ เอ็ม พี ก็จะลดลงจากลบเจ็ดสิบเหลือลบเก้าสิบอย่างเงี้ยเป็นต้นต่อไปครับ สองครับ อี ซี เอฟ ก็คือนอกเซลล์ นะครับ มี K เพิ่มขึ้น มี K เพิ่ม คือตอนแรกอะ ต่างกันแปดสิบเว้ย ตอนแรกอะต่างกันแปดสิบข้างในร้อยใช่ป่ะข้างนอกเท่าไหร่ฮะยี่สิบใช่ป่ะต่างกันแปดสิบก็จะมีการแพร่ออกประมาณหนึ่ง แต่อันนี้คือหลักการใหม่ลองดูนะลูกนะ ตอนนี้ไม่ได้ต่างกันแปดสิบครับ K ร้อยเหมือนเดิมครับแต่ K ข้างนอกเนี่ยเติมเข้ามาครับ เจ็ดสิบครับจากต่างกันต่างกันเท่าไหร่ครับต่างกันแปดสิบตอนนี้ต่างกันแค่สามสิบครับการแพร่ก็น้อยลง ฮะมันไม่ค่อยต่างกันมันก็จะแพร่น้อยลงไม่ค่อยแพร่ครับ เนาะเพราะอะไรเพราะ K ข้างนอกมันเยอะอยู่แล้วพอ K ข้างนอกมันเยอะอยู่แล้วมันเลยทำให้ K ทำไมครับ K ข้างในเนี่ยแพร่ออกน้อยลงครับ พอแพร่ออกน้อยลงก็เสียบวกลดลง เซลล์ เสียบวก ลดลงทำให้บวกค้างในเซลล์มาก ถูกไหมทำให้บวกค้างในเซลล์พอบวกค้างในเซลล์จึงเกิด อาร์ เอ็ม พี ที่สูงขึ้น อาร์ เอ็ม พี ก็จะมากขึ้น จากลบเจ็ดสิบก็จะกลายเป็นลบหกสิบมิลลิโวลต์อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น โอเคนะครับเพราะทางการแพทย์เขาจะออกของเหลวนอกเซลล์ไม่ได้ออก K ในเซลล์ดังนั้นหนูควรจำตรงนี้เพราะอันนี้คือส่วนที่ครูเพิ่มเติมเข้าไป ควรจะต้องจำ โอเคนะ เพราะฉะนั้นข้อสอบจะออกโฟกัสที่ไหนให้หนูวาดภาพแล้วก็วิเคราะห์ตามนั้น K ในเซลล์ต้องเท่าเดิมทุกครั้งคือร้อยแล้วก็ไปปรับเปลี่ยน K ข้างนอกแล้วก็ดูว่าอัตราการแพร่ถ้าแพร่เร็วก็เสียบวกมาก อาร์ เอ็ม พี ก็จะลดลงถ้าแพร่ช้าๆเสียบวกน้อยๆบวกก็จะค้างไปในเซลล์ อาร์ เอ็ม พี ก็จะสูงขึ้นเพราะว่ามีบวกค้างไง อาร์ เอ็ม พี ก็สูงขึ้นเป็นลบหกสิบอย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับผม เข้าใจเนาะ นะครับโซเดียมเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวกับ อาร์ เอ็ม พี ฮะโซเดียมจะปรับมากขึ้นลดลงปรับแค่ไหนก็ตาม อาร์ เอ็ม พี ยังคงที่ครับผมโซเดียมไม่เกี่ยวนะฮะ เนาะ อาร์ เอ็ม พี จะขึ้นอยู่กับ โพแทสเซียมเป็นหลัก เนาะครับโอเคนะครับอ่ะภาวะที่ K ข้างนอกมีมีเพิ่มขึ้นเราเรียกว่า hyperkalemia ครับ hyper คือมีเยอะ Hyperkalemia โอเคนะครับ จบ นี่คือหลักการครับเต็มพอดีหน้ายี่สิบเอ็ด นะหน้ายี่สิบเอ็ดหนูต้องเต็มอย่างนี้นะฮะเต็มเลยเต็มเอียดเลยนะครับผมบางคนก็ล้นละตอนนี้ อุ้ยบางคนว่าครูครับมีมีอีกช่องหนึ่งครับนี่ <laughs> ก็ไม่ต้องจดแล้วนะฮะตอนนี้ นะครับผมโอเค part นี้นะครับผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมอันนี้เขาเรียกว่าเป็น part ที่พูดถึงศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์ระยะพัก โอเคปะ คือตามปกติแล้วเราไม่ต้องเรียนละเอียดขนาดนี้ถูกป่ะนะอ่ะใน part ถัดไปนะครับ